เดี๋ยวลองไดชาร์จก่อน เอาเพื่อเตียนโอ้ได้หน่อยเล่น
หน่อย
โอ้ยก็ลองเงือดเจ็ด
ได้ไหมเนาะ
ชาร์จก่อน นี่ที่เช็ค นั่นคือเครื่องวัดจะขึ้นพอหักกอดดับก็มีคือกันเลย โอเคครับผม